มาต่อกันที่ EP ที่ 9 และ EP ที่ 10 หลังจากที่พระเอกรู้ความจริงว่าอูจูเป็นลูกแท้ๆของนางเอก ก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าทำไมผู้หญิงที่แสนจะอ่อนโยนอย่างนางเอกถึงทิ้งลูกได้ลงคอ พระเอกมองดูรูปถ่ายของนางเอกกับอูจูแล้วก็ยังแอบเข้าข้างตัวเองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด ทางด้านของมีจินเพื่อนนางเอก หลังจากที่เธอทนเห็นนางเอกในสภาพแย่ๆไม่ไหว เธอเลยบอกให้สามีไปสืบข่าวเรื่องลูกของนางเอกที่บริษัท เพราะสามีของเธอทำงานอยู่ที่บริษัทประธานคิม สามีเล่าว่าประธานคิมเธอไม่มีหลานสาว ครอบครัวของเธอมีแต่ลูกชายที่เสียไปเท่านั้น มีจินรู้แบบนั้นก็รีบเอาข่าวไปบอกนางเอก เธอฟังฉันให้ดีนะจีอึนซู ประธานเลือดเย็นคนนั้นไม่ได้เลี้ยงลูกสาวของเธอ พร้อมกับต่อว่าประธานคิมไหนบอกจะเลี้ยงลูกของเธออย่างดี และตอนนี้เอาลูกเธอไปไว้ที่ไหน นางเอกที่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็ตัดสินใจเล่าความจริงให้มีจินฟัง ว่าแท้จริงแล้วลูกสาวของเธอคืออูจู ซึ่งพระเอกเป็นคนรับเธอมาเลี้ยง หัวอกคนเป็นแม่ที่ไหนบ้างไม่อยากจะอยู่กับลูก เธออยากจะเข้าไปกอด อยากจะเข้าไปบอกเธอ ว่าเธอเป็นแม่แท้ๆของอูจู แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะกลัวว่าถ้าบอกความจริงไปแล้วอูจูจะรับไม่ได้ เธอยอมโดนตราหน้าว่าเป็นฆาตกร ดีกว่าให้ลูกมารู้เรื่องนี้ พอได้ยินแบบนั้นแล้วมีจินก็สงสัย ในเมื่อบอกไปไม่ได้ว่าตัวเองเป็นแม่ แล้วทำไมนางเอกถึงยังติดตามและคอยอยู่ใกล้อูจูแบบนี้ เธอนั่งคิดทบทวนจนเข้าใจว่าที่นางเอกพยายามทำดีกับพระเอกก็เพื่อจะได้เข้าใกล้อูจู ซึ่งนี่เป็นวิธีเดียวที่นางเอกจะได้อยู่กับลูก ถึงแม้เธอจะไม่ได้อยากใช้วิธีนี้สักเท่าไหร่ ทางด้านของพระเอกพอจะเดาออกว่าคนที่ส่งรูปนางเอกกับอูจูมาคือเซมี เขาเลยตัดสินใจไปหาเธอ พระเอกยื่นรูปถ่ายให้เซมี และบอกให้เลิกยุ่งกับนางเอก ฉันรู้ว่านี่เป็นฝีมือของเธอ อย่าใช้รูปพวกนี้ข่มขู่เธออีก เซมีทนไม่ไหวเลยต่อว่าพระเอก ผู้หญิงคนนั้นกำลังหลอกใช้พี่อยู่ ที่เธอเข้าหาพี่เพราะจะได้อยู่กับลูก เธอไม่ได้รักพี่แม้แต่น้อยเลย พระเอกเดินออกไปโดยไม่ฟังเสียงใดๆจากเซมี ยอนจุนที่บังเอิญเดินเข้ามาได้ยินตอนที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน เลยได้รู้ความจริงว่าสามีเก่าของเซมีคือพระเอก พระเอกเริ่มสับสนว่าที่นางเอกพยายามเข้าหาเขา เพราะความรู้สึกชอบจริงๆ หรือเพียงแค่แกล้งรู้สึก และที่เธอทิ้งลูกไปเป็นเพราะอะไรกันแน่ เขาไม่สามารถรู้ความคิดของเธอได้เลย ตัดมาที่เลขายุน เขายืนมองลูกด้วยสายตาที่สิ้นหวัง ถ้าเขาเลือกที่จะทำตามคำสั่งของประธานคิม นางเอกและอูจูก็จะตกอยู่ในอันตราย แต่ถ้าเขาเลือกที่จะช่วยนางเอกและอูจู ก็จะถูกประธานคิมเล่นงาน ในตอนนี้ไม่ว่าเขาจะมองไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน ทางด้านของพระเอกยิ่งเขานึกถึงนางเอกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอยากรู้ความจริง ว่าทำไมเธอถึงทิ้งอูจูไป แต่พอมาตอนนี้กลับพยายามเข้าหาอูจู เขาเลยตัดสินใจชวนนางเอกมาทานข้าวที่บ้าน ซึ่งนางเอกสังเกตว่าวันนี้พระเอกดูซึมๆไป เลยถามว่าเป็นอะไร พระเอกเอามือลูบผ้าห่มหมีของอูจูอย่างอ่อนโยน ก่อนจะพูดขึ้นว่าอูจูเป็นลูกบุญธรรมของผมครับ แม่แท้ๆของเธอทิ้งเธอไว้พร้อมกับผ้าห่มผืนนี้ จริงๆผ้าห่มผืนนี้มันเก่าแล้ว ผมอยากจะซื้อผืนใหม่ให้เธอ แต่เธอบอกว่ามีแค่ผ้าห่มผืนนี้เท่านั้นที่ทำให้เธอหลับสบาย ผมรู้สึกหงุดหงิดมาก พ่อแม่แบบไหนกันที่ทิ้งลูกได้ลงคอแบบนี้ ต่อมาในขณะที่พระเอกกำลังจะไปส่งนางเอกที่บ้าน น้องสาวตัวแสบของพระเอกก็มาเจอตอนที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เลยถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน แล้วเอาไปให้พ่อแม่ดู พ่อกับแม่เห็นแบบนั้นก็เฮกันทั้งบ้าน ที่ลูกชายตัวดีกำลังจะมีความรัก ในระหว่างที่พระเอกเดินไปส่งนางเอกที่บ้าน นางเอกก็พูดขึ้นว่า เป็นเพราะมีพระเอกเดินมาส่งเธอทุกๆวันแบบนี้ เธอเลยคิดถึงแต่พระเอก เขาตอบกลับเธอไปด้วยสีหน้าที่แน่นิ่ง ใช่ครับ คุณคงรักผมมาก นางเอกยังคงพูดย้ำว่าเพราะเรารู้สึกแบบเดียวกัน เลยมาไกลได้ขนาดนี้ พระเอกมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามมากมาย ก่อนจะตัดสินใจทดสอบเธอด้วยการไปค้างคืนที่บ้านเธอ พระเอกค่อยๆเอื้อมมือไปปลดกระดุมเสื้อของเธอ ในระหว่างนั้น ภาพตอนที่เธอถูกสามีเก่าพยายามถอดเสื้อผ้าก็ผุดขึ้น เธอตกใจเอามือหยุดพระเอกไว้ และพูดอย่างระแวงว่าเดี๋ยวฉันทำเอง ก่อนที่จะหันหลังไปถอดเสื้อ พระเอกเห็นแบบนั้นก็บอกให้นางเอกหยุดทำ นางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำต่อ พระเอกเลยบอกไปว่าขอโทษที่ผมคิดจะทดสอบคุณ เพราะบางทีผมก็คิดว่าคุณไม่ได้รักผมจริงๆ พร้อมกับยื่นรูปถ่ายใบนั้นให้เธอดู เด็กคนนี้คือใครหรอครับ คุณเคยบอกว่าเสียลูกสาวไป แต่ในรูปคืออูจูครับ นางเอกถึงกับพูดอะไรไม่ออก พระเอกเลยได้รู้ว่าเธอเป็นแม่ของอูจูจริงๆ นางเอกสารภาพว่าเพื่อที่จะได้อยู่กับอูจู เธอจะต้องได้ใจพระเอกก่อน ไม่ว่ายังไง เธอก็อยากอยู่ใกล้ๆอูจู สถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะที่เทศกาลซากุระ ตลาด หรือที่ร้านสะดวกซื้อ ล้วนเป็นแผนของเธอทั้งหมด พระเอกต่อว่าเธอทั้งน้ำตา แล้วผมก็ดันโง่เชื่อคุณ จนตกหลุมรักคุณจริงๆ ไม่พอคุณยังมาหลอกลูกสาวผมอีก คุณทิ้งเธอไปแล้ว แล้วจะกลับมาหาเธออีกทำไม นางเอกพยายามอธิบายว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งอูจูไป แต่ต่อให้นางเอกจะหาเหตุผลร้อยพันมาอ้าง พระเอกก็ไม่รับฟังเธอ อย่าเข้ามายุ่งกับครอบครัวผมอีก นี่คือคำขอครั้งสุดท้าย พระเอกเดินไปอย่างไร้จุดหมาย ยิ่งเขานึกถึงคำพูดของนางเอกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เขาเจ็บปวดมากเท่านั้น คำพูดที่นางเอกบอกว่ารัก การกระทำที่บอกว่าห่วงใย ทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น หากการเปิดใจให้ใครสักคนอีกครั้ง จะต้องจบลงตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม ก็ขอปล่อยให้ใจมันด้านชาเหมือนเดิมจะดีกว่า ด้านของนางเอก เธอมองรูปใบนั้นอย่างเจ็บปวด ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่า ก่อนหน้านี้เธอรู้สึกเหมือนมีคนแอบเข้ามาในบ้าน เพราะลิ้นชักที่เก็บรูปเหล่านั้นได้เปิดออก เธอเลยเดาว่าคนที่จะทำแบบนี้ได้ก็มีเพียงแค่ประธานคิมคนเดียวเท่านั้น นางเอกเลยไปหาประธานคิม เธอเข้ามาพบประธานเลือดเย็นด้วยสีหน้าแววตาที่แน่นิ่ง ก่อนจะพูดไปว่าต่อให้คุณพยายามพรากลูกไปจากฉันแค่ไหน ฉันไม่มีวันยอมแพ้คุณหรอก คอยดูแล้วกัน คุณขโมยสิทธิความเป็นแม่ของฉันไป ฉันก็จะเอามันคืนมาให้ได้เหมือนกัน และในขณะที่เธอกำลังจะเดินออกไป ประธานคิมก็พูดขึ้นว่าฝากขอบคุณเลขายุนด้วยนะ ว่าที่ผ่านมาเขาทำได้ดีมาก พร้อมกับปารูปใส่นางเอก คนเรามันเปลี่ยนกันไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ อย่าไปเชื่อใจเลขายุนให้มาก นางเอกเก็บรูปเหล่านั้นไปถามเลขายุน คุณทำแบบนั้นทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้ฉันได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกอย่างสงบ เลขายุนเห็นว่าลูกน้องของประธานคิมยืนฟังอยู่ เลยพูดให้พวกนั้นตายใจว่าที่ทำลงไปเพราะไม่มีทางเลือก นางเอกที่ไม่รู้เรื่องด้วยก็ต่อว่าเลขายุนไปชุดใหญ่ เลขายุนทำได้เพียงอดทน ทั้งที่ใจของเขาอยากจะบอกว่าที่ทำลงไปเพราะแค่ต้องการให้ประธานคิมตายใจเท่านั้น เช้าวันต่อมาอูจูโทรมาถามนางเอกว่าทำไมถึงเลิกสอนเธอ และในระหว่างนั้นพระเอกก็ดึงโทรศัพท์ไปวางสาย พระเอกบอกอูจูว่าต่อไปนี้อย่าโทรหานางเอกอีก เธอมาสอนไม่ได้แล้ว และอย่าไปเจอเธอด้วย ในทุกๆวันนางเอกยังเฝ้ามองดูอูจูอยู่ไม่ห่าง และในจังหวะนั้นพระเอกก็เดินมาเจอ นางเอกบอกว่าเธออยากจะเป็นแม่ของอูจูอีกสักครั้งจริงๆ และความรู้สึกที่มีต่อพระเอกในหลายๆ ครั้ง เธอก็รู้สึกจริงๆ เธอถูกพรากจากลูก ไม่ได้เป็นคนทิ้งลูกไป พระเอกสวนกลับไปว่าแล้ว10 ปีที่ผ่านมาคุณมัวทำอะไรอยู่นางเอกได้ยินแบบนั้นก็จุกจนพูดไม่ออกพระเอกขอร้องให้เธอเลิกยุ่งกับอูจูถึงแม้คุณจะคลอดเธอมาก็จริงแต่คุณไม่เหมาะที่จะเป็นแม่ของเธอเช้าวันต่อมารุ่นพี่หัวหยองเห็นว่าพระเอกกำลังเคร่งเครียดเกี่ยวกับการสืบคดีนักวาดรูปคนหนึ่งอยู่เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกบอกว่านักวาดรูปคนนี้เป็นศิลปินโนเนมแต่คนอย่างประธานคิมกลับต้องการซื้อรูปของเขาในราคาที่สูงลิ่วพระเอกเลยสงสัยว่าอาจจะมีการฟอกเงินเกิดขึ้นรุ่นพี่หัวหยองได้ยินแบบนั้นก็หลุดปากไปว่าคนอย่างประธานคิมเธอจะทำแบบนั้นได้ยังไงนายกล้าพูดถึงคนที่เขาส่งนายไปทำงานที่ต่างประเทศแบบนี้เหรอรุ่นพี่หัวหยองเล่าว่าเมื่อ10 ปีก่อนประธานคิมได้ส่งชื่อพระเอกไปทำงานที่ต่างประเทศแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นพระเอกพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เกิดความสงสัยอยากรู้ความจริงขึ้นมาเลยอาสาไปเขียนข่าวให้ประธานคิมในวันนี้ในขณะที่สัมภาษณ์ใกล้เสร็จพระเอกก็ขอนอกเรื่องสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวของเธอเมื่อ10 ปีที่แล้วทำไมถึงเสนอชื่อผมไปทำงานที่ต่างประเทศครับประธานคิมเริ่มตังหงิดใจแล้วว่าพระเอกจะใช่นักข่าวที่นางเอกเคยขอความช่วยเหลือหรือเปล่าย้อนไปเมื่อ10 ปีก่อนในขณะที่พระเอกกำลังตามข่าวคดีฆาตกรรมของนางเอกที่ตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกชายประธานคิมแต่อยู่ดีๆพระเอกก็ถูกส่งตัวไปทำงานที่ต่างประเทศคือประธานคิมแม่ของคนที่พระเอกกำลังตามคดีอยู่ในตอนนี้พระเอกเริ่มสงสัยแล้วว่าที่เขาถูกส่งตัวไปต่างประเทศอาจจะเป็นเพราะคดีนี้ด้านของประธานคิมในตอนนี้เธอได้รู้ความจริงแล้วว่าพระเอกคือคนที่เธอส่งตัวไปทำงานที่ต่างประเทศเมื่อ10 ปีก่อนเพื่อไม่ให้เขาติดต่อกับนางเอกเธอเลยส่งตัวเข้าไปที่นั่นและในตอนนี้ประธานคิมยังรู้อีกว่าพระเอกเป็นคนที่รับลูกนางเอกมาเลี้ยงยิ่งทำให้พระเอกเป็นจุดสนใจมากขึ้นตัดมาที่พระเอกเขาไปที่สถานีตำรวจเพื่อขอให้เพื่อนนักสืบช่วยรื้อคดีการตายของลูกชายประธานคิมอีกครั้งคดีนี้ถึงแม้จะจบไปนานแล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆมากวนใจผมอยู่ตัดมาที่นางเอกเธอยังคงไปเฝ้าดูอูจูที่บ้านอยู่เช่นเคยพอพระเอกเห็นแบบนั้นก็กลัวว่าอูจูจะทำใจไม่ได้ถ้าหากเจอเธออีกพระเอกเลยส่งรูปภาพและของที่เธอเคยให้อูจูคืนกลับไปและในขณะที่นางเอกเปิดดูของเหล่านั้นเซมีก็เดินเข้ามาต่อว่าเธอรู้สึกยังไงบ้างที่ไปเล่นกับหัวใจของพี่จิมินหวังว่าเธอคงไม่อยากให้อูจูรู้เรื่องนี้หรอกนะเช้าวันต่อมาเลขายุนได้เข้าไปพบประธานคิมและบอกว่าเขาจะไม่ทำงานสกปรกให้เธออีกแล้วและขอร้องให้ปล่อยนางเอกกับอูจูไปซะไม่อย่างนั้นประธานคิมจะต้องเจ็บตัวพูดจบเลขายุนก็หยิบเอกสารบางอย่างพร้อมกับเครื่องบันทึกเสียงให้เธอดูและขู่เธอว่าถ้ายังไม่เลิกติดตามชีวิตนางเอกกับอูจูเขาจะเอาหลักฐานทั้งหมดไปเผยแพร่ต่อมาหลังจากที่เลขายุนปฏิเสธที่จะทำงานให้ประธานคิมอีกทั้งเขายังรู้ความลับของเธออีกเลขายุนกลัวว่าเขาจะโดนคนของประธานคิมตามมาฆ่าในสักวันเลยตัดสินใจโทรไปหาพระเอกก่อนเพื่อที่จะเล่าความจริงทั้งหมดให้พระเอกฟังผมมีเรื่องเกี่ยวกับประธานคิมจะเล่าให้คุณฟังผมเชื่อว่าคุณจะช่วยจีอึนซูได้พอเจอกันแล้วผมจะเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังเลขายุนได้นัดเจอพระเอกกับนางเอกเพื่อที่จะได้รู้ความจริงทั้งหมดพร้อมๆกันและในระหว่างที่พระเอกมารอก็บังเอิญเจอกับนางเอกนางเอกกำลังจะสารภาพว่าทำไม10 ปีที่ผ่านมาเธอถึงไม่มาหาอูจูและในจังหวะนั้นเองก็มีคนตกลงมาจากตึกและตายต่อหน้าต่อตาทั้งคู่พอนางเอกมองหน้าชัดๆก็ได้รู้ว่าเป็นเลขายุนทั้งคู่รีบพาเลขายุนไปโรงพยาบาลตำรวจได้มาสอบปากคำพระเอกและถามว่ารู้จักเลขายุนได้ยังไง เพราะเบอร์ของพระเอกคือสายที่ติดต่อกับเลขายุนล่าสุด พระเอกก็แปลกใจว่าเขาติดต่อไปตอนไหน ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้มีคนโทรมาหาเขาเพื่อจะบอกความจริงเรื่องประธานคิมและนางเอก พระเอกเลยคิดว่าคนที่ตกลงมาจากตึกจะต้องเป็นคนที่นัดเจอกับเขาแน่ๆ และการตายของเขาอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ มันต้องมีเรื่องราวมากกว่านั้น ตัดมาที่โรงพยาบาล นางเอกเฝ้าดูอาการเลขายุนอยู่ไม่ห่าง เธอภาวนาขอให้เลขายุนปลอดภัย เพราะในตอนนี้เธอเหลือเพียงแค่เลขายุนเท่านั้นที่จะช่วยเหลือเธอได้ เธอยังมีคำถามอีกมากมายที่อยากรู้คำตอบจากเลขายุน หลังจากนั้นไม่นานคุณหมอก็เดินออกจากห้องมาด้วยสีหน้าที่แน่นิ่ง และบอกกับนางเอกว่าเลขายุนเสียชีวิตแล้ว นางเอกได้ยินแบบนั้นก็ใจสลาย เธอรู้สึกผิดต่อเลขายุนมาก เพราะก่อนหน้านี้ได้ต่อว่าเขาไป เช้าวันต่อมาข่าวการตายของเลขายุนถูกเผยแพร่ออกไปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย สาเหตุเกิดจากผู้ตายเป็นโรคซึมเศร้า เพราะไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับการฆาตกรรม พอพระเอกและนางเอกรู้เรื่องนี้ ทั้งคู่ก็รีบไปที่สถานีตำรวจ นางเอกบอกกับตำรวจว่าเลขายุนไม่มีทางคิดฆ่าตัวตายแน่ เพราะก่อนหน้านี้เขายังนัดเจอกับเธออยู่เลย นางเอกพูดทั้งน้ำตา เขามีลูกชายที่ป่วยอยู่หนึ่งคน เขาอยู่เพื่อลูกมาโดยตลอด ทำไมเขาจะต้องฆ่าตัวตายด้วย พระเอกที่เข้ามาได้ยินก็เลยถามนางเอกไปตรงๆว่าเลขายุนเป็นอะไรกับคุณ เพราะก่อนหน้านี้เขาโทรมาเพื่อจะเอาข้อมูลของประธานคิมให้กับผม และขอร้องให้ผมช่วยเหลือคุณ พอได้ยินแบบนี้นางเอกถึงได้รู้ว่าประโยคที่เลขายุนบอกกับเธอ ว่าถ้าเขาจัดการเรื่องนี้เสร็จเมื่อไหร่จะอธิบายให้เธอฟัง มันเป็นคำใบ้ที่ให้เธอได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้หักหลังเธอ ไม่รอช้านางเอกรีบไปหาประธานคิมทันที คุณทำแบบนั้นกับเลขายุนทำไม ไม่พอคุณยังพยายามฆ่าหลานสาวตัวเองอีก ประธานคิมก็ปฏิเสธว่าฉันไม่ใช่ฆาตกรเหมือนเธอ และฉันก็ไม่ได้พยายามฆ่าลูกของเธอด้วย ที่พูดมาทั้งหมดเธอมีพยานหรือไง นางเอกเลยสวนกลับไปว่าคุณเลยฆ่าเลขายุนไง เพราะเขาบอกว่ามีข้อมูลของคุณอยู่ อะไรคือสิ่งที่คุณพยายามปิดบัง จนถึงกับทำลายชีวิตคนอื่นแบบนี้ พอประธานคิมได้ยินก็หัวเราะและต่อว่านางเอกที่ทุกคนต้องตายก็เพราะเธอ ทั้งลูกชายของฉัน พ่อของเธอและเลขายุน แล้วใครจะเป็นคนโชคร้ายคนต่อไป คิดว่าลูกสาวเธอจะปลอดภัยเหรอ ยังไม่สายเกินไปที่จะคืนหลานสาวให้ฉัน เพราะตั้งแต่เจอเด็กคนนั้นฉันก็คิดถึงตลอดเวลา นางเอกปรี๊ดแตกและต่อว่าประธานคิมว่าถ้ามายุ่งกับอูจูอีกจะฆ่าประธานคิมไปพร้อมกับตัวเธอ ทางด้านของพระเอกเขาเชื่อว่าการตายของเลขายุนต้องไม่ธรรมดา เลยขึ้นไปสำรวจบนตึกที่เกิดเหตุ และในขณะที่เขามองไปรอบๆ ก็เจอกับรถขนของที่อยู่ตรงข้ามตึก พระเอกคิดว่ารถคันนั้นจะต้องบันทึกเหตุการณ์ไว้แน่ๆ เลยรีบไปที่รถคันนั้นและเอาคลิปจากกล้องหน้ารถมาตรวจสอบดู ปรากฏว่าหลังจากที่เลขายุนตกจากตึกไปแล้ว ไฟเซ็นเซอร์ได้สว่างขึ้น แสดงว่ายังมีคนอยู่บนนั้นอีกนอกจากเลขายุน ตัดมาที่ครอบครัวหันษาพ่อแม่และน้องสาวของพระเอก พอรู้ว่าพระเอกกำลังมี something กับนางเอก เลยบอกให้อูจูพาเธอมาทำความรู้จักกับคนที่บ้าน แต่อูจูก็บอกว่าเธอเลิกสอนไปแล้ว จากนี้คงไม่ได้เจอเธออีกแล้ว ทุกคนต่างก็พากันงง เพราะวันก่อนยังเห็นทั้งคู่ควงแขนกันอยู่เลย ตัดมาที่สำนักข่าว เพื่อนในทีมเห็นว่าพระเอกกำลังตามข่าวเลขายุนอยู่ เลยแอบไปสืบมาให้จนได้รู้ว่าเลขายุนเคยเป็นเลขาเก่าของประธานคิม พอเขารู้ก็รีบไปบอกพระเอก พระเอกและเพื่อนในทีมของเขาเลยตัดสินใจรื้อข่าวบริษัทของประธานคิมอีกครั้ง ในตอนนี้พระเอกเริ่มสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกและประธานคิมแล้ว เพราะเขาสังเกตเห็นสีหน้าที่หวาดระแวงของนางเอกตอนที่มาร่วมงานประกาศรางวัลที่บริษัทประธานคิม ไม่รอช้าพระเอกรีบโทรไปขอข้อมูลของนางเอกจากเพื่อนนักสืบทันที ไม่นานเพื่อนนักสืบก็ส่งข้อมูลมา พอพระเอกเปิดดูก็ต้องตกใจ เพราะมันคือรูปของนางเอก พระเอกเลยได้รู้ความจริงอีกเรื่องว่านางเอกคือผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมที่เขียนจดหมายขอความช่วยเหลือจากเขาเมื่อ10 ปีก่อน พระเอกเปิดดูจดหมายขอความช่วยเหลือของนางเอกอีกครั้งทำให้เขาแน่ใจแล้วว่านางเอกถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกร ตัดมาที่ยอนจุน เขารู้เรื่องทุกอย่างของนางเอกทั้งเรื่องลูกและเรื่องที่เธอติดคุก เขาบอกกับนางเอกว่าจีอึนซูที่ผมรู้จักไม่มีทางฆ่าใครแน่นอน ผมรู้ว่าสิ่งที่พี่ต้องการมากที่สุดตอนนี้คือการปกป้องลูก และผมนี่แหละที่จะเป็นคนช่วยพี่เอง ผมจะอยู่ข้างพี่เสมอ และจะเป็นแบบนั้นตลอดไป ตัดมาที่พระเอกหลังจากที่ตัดสินใจรื้อข่าวคดีฆาตกรรมลูกชายประธานคิม เขาก็สงสัยว่าถ้านางเอกฆ่าคนตายจริงๆ สาเหตุที่ทำให้เธอฆ่าลูกชายประธานคิม อาจจะเป็นเพราะมีเรื่องความรุนแรงในครอบครัวมาเกี่ยวข้องด้วย เธอเลยลงมือฆ่าสามีเก่า เพื่อป้องกันตัวเอง เพราะนางเอกเคยบอกว่าเธอเคยถูกสามีเก่าทำร้ายร่างกาย ตัดมาที่ยอนจุน หลังจากที่เขารู้เรื่องของนางเอกทั้งหมด เขาก็ทนเห็นผู้หญิงที่เขารักเสียใจไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เขาตัดสินใจเอาข้อมูลที่ได้มาจากนางเอก ส่งต่อให้พระเอก เรื่องที่ผมชอบพี่จีอึนซูคือเรื่องจริง แต่พี่เขาไม่ได้เลือกผม และที่เธอทำแบบนั้นก็ไม่ได้หลอกคุณด้วย ผมรู้จักนิสัยเธอดี ผมรู้ว่าพี่เขาต้องการอะไร และผมจะคอยช่วยเหลือเธอเอง พูดจบก็ยื่นข้อมูลบางอย่างให้กับพระเอก ต่อมาพระเอกมารับอูจูที่บ้านพ่อแม่ของเขา ระหว่างทางกลับบ้าน อูจูนั่งนิ่งและมองไปที่สร้อยคอที่นางเอกให้ไว้ และถามพระเอกว่าเธอจะไม่กลับมาจริงๆใช่ไหม พระเอกรู้สึกลำบากใจทุกครั้งที่อูจูถามถึงนางเอก ใช่แล้วลูก ตอนนี้หนูยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ แต่ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองนะ อูจูได้ยินแบบนั้นก็งอนและไม่คุยกับพระเอก หลายชั่วโมงต่อมา เพื่อนนักสืบโทรมาบอกพระเอกว่าเขาได้ทำการรื้อคดีฆาตกรรมลูกประธานคิมแล้ว และได้ข้อมูลบางอย่างมา พูดจบก็ส่งไฟล์เสียงให้กับพระเอก พอพระเอกเปิดฟังก็พบว่าเป็นเสียงของนางเอกที่โทรไปแจ้งตำรวจหลังจากเกิดเหตุ สวัสดีค่ะ ฉันฆ่าคนตายรีบมาหน่อยนะคะ พระเอกรู้สึกว่าเสียงที่พูดออกมาดูแปลกๆ และเวลาฆ่าคนตายใครที่ไหนจะโทรไปแจ้งตำรวจแบบนี้ พระเอกรีบโทรไปขอไฟล์ต้นฉบับจากเพื่อนนักสืบเพื่อจะลองเอาไปแปลงเสียงดู ตัดมาที่แม่ของพระเอก หลังจากที่อูจูบอกว่านางเอกจะไม่กลับมาที่บ้านนี้อีกแล้ว แม่ก็กลัวว่าชาตินี้จะไม่ได้ลูกสะใภ้เลยลงทุนตามไปถามนางเอกที่บ้าน พอไปถึงก็ยิงคำถามใส่นางเอกทำเอาเธอถึงกับไปไม่ถูก ในระหว่างที่ทั้งคู่สนทนากัน พอพระเอกก็โทรมาบอกว่าอูจูอยู่โรงพยาบาล แม่และนางเอกก็รีบตามไปที่โรงพยาบาลทันที นางเอกถามหมอว่าเกิดอะไรขึ้นกับอูจู หมอเลยตอบว่าเธอมีไข้ อาการหอบหืดเลยกำเริบ พอครอบครัวของพระเอกเห็นอูจูป่วย ก็พากันร้องไห้ด้วยความตกใจ แม่พระเอกนึกขึ้นได้ว่าพานางเอกมาด้วย เลยเรียกให้เธอเข้ามา แม่สารภาพว่าเห็นอูจูพูดถึงแต่นางเอก เธอเลยไปหานางเอกเพื่อทำความรู้จักเธอ พอทุกคนเห็นก็พากันอึ้งในสปิริตอันแรงกล้าของแม่ นางเอกค่อยๆเดินเข้าไปหาอูจูแล้วถามอาการของเธอว่าเป็นยังไงบ้าง อูจูพูดทั้งน้ำตาว่าทำไมไม่โทรหาหรือส่งข้อความมาหาหนูเลย หนูรอรับสายจากครูทุกๆวันเลย พระเอกทนเห็นอูจูเป็นแบบนี้ไม่ได้ เลยหนีออกมาข้างนอก นางเอกเดินตามพระเอกมาและเล่าว่าเหตุผลที่เธอมาหาอูจูไม่ได้ เพราะเธอติดคุกเป็นเวลา10 ปี เธอถูกตกเป็นผู้ต้องหาฆาตกรรมสามีตัวเอง ส่วนแม่ของสามีก็คือประธานคิม พระเอกก็ตอบกลับไปว่า เรื่องนี้ผมรู้อยู่แล้ว คุณมีเรื่องใหญ่อะไรที่จะบอกผมอีกไหม นางเอกเลยเล่าว่า ก่อนหน้านี้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าอูจูถูกรับมาเลี้ยง ประธานคิมมาหาฉันและบอกให้ฉันส่งลูกให้เธอ เธอบอกว่าจะเลี้ยงอูจูอย่างดี ฉันเลยเชื่อใจเธอ แต่สุดท้ายเธอก็พยายามฆ่าอูจู ประธานคิมคิดว่าฉันฆ่าลูกชายเธอ เธอเลยพรากลูกไปจากฉัน เธอสั่งให้เลขายุนกำจัดลูกฉัน แต่เลขายุนทำไม่ลง เลยส่งตัวลูกฉันไปบ้านเด็กกำพร้า นางเอกเล่าต่อว่าเลขายุนไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่ดันไปรู้ความลับที่จะเล่นงานประธานคิมได้ เลยโดนสั่งเก็บ นางเอกขอร้องให้พระเอกเชื่อคำพูดของเธออีกสักครั้ง ว่าที่เธอพูดไปทั้งหมดคือเรื่องจริง แต่พระเอกที่เคยโดนเธอหลอกมาแล้วครั้งหนึ่งเลยยากที่จะเชื่อใจได้ นางเอกขอร้องอ้อนวอนพระเอกว่าไม่ต้องให้เธอเป็นแม่ของอูจูก็ได้ แต่แค่ให้เธอได้อยู่ใกล้ๆลูกก็พอ เธอไม่อยากเห็นลูกร้องไห้อีก พระเอกเห็นว่ายิ่งถ้าเป็นแบบนี้ยิ่งต้องห้ามไม่ให้เธออยู่ใกล้ๆอูจู เพราะถ้าทั้งหมดที่เธอพูดมาเป็นความจริง แสดงว่าอูจูจะต้องตกอยู่ในอันตราย ต่อมาพระเอกได้ไปขอข้อมูลจากผอ.บ้านเด็กกำพร้า แต่ทางบ้านเด็กกำพร้าไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลเด็กๆให้ใครได้ ยิ่งเป็นเคสของอูจูยิ่งบอกไม่ได้ เพราะมีคนขอไว้ พระเอกเลยพูดสวนขึ้นมาว่า เขารู้ว่าคนที่พาอูจูมาที่นี่คือเลขายุน แต่จะไปขออนุญาตเขาคงไม่ได้แล้ว เพราะเขาเพิ่งตายไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ผ่านไปหลายชั่วโมง พระเอกเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เขายังไม่ได้เปิดอ่านข้อมูลบางอย่างที่ยอนจุนเคยให้ไว้ พอเขาเปิดดูก็พบกับจดหมายหลายฉบับที่ถูกตีกลับ พระเอกค่อยๆเปิดอ่านจดหมายเหล่านั้น เลยได้รู้ความจริงว่านางเอกพยายามส่งจดหมายติดต่อเข้ามาโดยตลอด แต่ก็โดนตีกลับ เธอรอวันแล้ววันเล่า หวังว่าสักวันพระเอกจะได้รับจดหมายจากเธอ เธอขอร้องให้พระเอกช่วยทวงความยุติธรรมให้กับเธอ ฉันไม่ได้ฆ่าสามีตัวเองจริงๆ อีกทั้งในตอนนี้ฉันยังมีลูกอีกด้วย ฉันอยากปกป้องลูกให้ถึงที่สุด คุณเป็นความหวังเดียวที่ฉันเหลืออยู่ พระเอกเปิดอ่านจดหมายหลายต่อหลายฉบับจนมาถึงฉบับสุดท้าย จดหมายฉบับนี้อาจจะเป็นชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะเขียนส่งให้คุณนักข่าว ส่วนลูกฉันปล่อยเธอไปแล้ว ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ หวังว่าสักวันฉันจะได้เจอลูกอีกครั้ง ฉันจะไม่ยอมแพ้และจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อที่จะได้เจอลูก พอพระเอกอ่านจบเขาก็รู้สึกผิดกับนางเอกมาก เพราะที่ผ่านมาเขามองว่านางเอกเป็นแม่ที่แย่ หลอกลวงทั้งเขาและลูก จนมารู้เหตุผลที่แท้จริง ว่าที่นางเอกต้องหลอกพระเอกแบบนั้น เพราะเธอไม่มีทางเลือกจริงๆ พระเอกตัดสินใจที่จะค้นหาความจริง เพื่อช่วยเหลือนางเอก เขาเอาไฟล์เสียงไปให้เพื่อนที่สำนักข่าวฟังดู เพราะสงสัยว่าเสียงอาจจะถูกแปลงขึ้นมา หลังจากนั้นพระเอกก็ไปหาประธานคิม ที่งานเปิดตัวผลงานศิลปินฮยางกี และเริ่มยิงคำถามใส่ประธานคิม ต่อหน้าสำนักข่าวและผู้คนมากมาย คุณจำได้ไหม ผมคือนักข่าวคนที่อยากเปิดเผยเรื่องคดีฆาตกรรมลูกชายคุณเมื่อ 10 ปีก่อน ประธานคิมพยายามทำตัวปกติต่อหน้าสื่อ แต่ก็ไม่พ้นโดนพระเอกพูดดักไว้ก่อน ในตอนนั้นผมคิดว่าที่เธอฆ่าลูกคุณ เพราะลูกคุณไปทำร้ายเธอก่อน เธอเลยลงมือฆ่าเขาเพื่อป้องกันตัว แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อยู่ๆผมโดนส่งตัวไปต่างประเทศ เลยไม่ได้สืบคดีนี้ต่อจนจบ แล้วคนที่ส่งผมไปต่างประเทศก็คือคุณไง ประธานคิมได้ยินแบบนั้นก็พยายามพูดกลบเกลื่อนว่าเธออุตส่าห์ส่งพระเอกไปมีชีวิตที่ดี แต่พระเอกกลับมากล่าวหาเธอ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเอกกำลังตามสืบคดีอะไรอยู่ พระเอกรู้อยู่แล้วว่าเธอจะไม่ยอมรับความจริง เลยเตรียมจดหมายของนางเอกมาตอกหน้าเธอ จีอึนซูเธอส่งจดหมายมาขอความช่วยเหลือจากผมเป็นสิบๆฉบับ แต่จดหมายเหล่านั้นถูกตีกลับไปหาเธอเพื่อไม่ให้ผมได้อ่าน ประธานคิมร้อนตัวฟาดพระเอกกลับไปว่า คุณจะบอกว่าฉันเข้าไปยุ่งเพื่อไม่ให้พวกคุณทั้งสองคนติดต่อกันอย่างนั้นเหรอ พระเอกยิ้มและฟาดกลับไปว่า ผมยังไม่ทันพูดว่าคุณเป็นคนทำนะครับ ผมแค่คิดว่าเลขายุน อดีตเลขาของคุณจะเป็นคนทำคนที่ฆ่าตัวตายเมื่อไม่กี่วันก่อน คือเลขายุน อดีตเลขาของคุณไง ก่อนหน้านั้นเขาอยากบอกอะไรบางอย่างกับผม แต่บังเอิญมาตายก่อน ผมรู้สึกว่าเหตุการณ์มันคุ้นๆเหมือนเมื่อ10 ปีก่อน ที่มีคนพยายามจะหยุดผม ประธานคิมได้ยินแบบนั้นถึงกับหน้าเสีย และโมโหพระเอกที่กล้าหักหน้าเธอต่อหน้าสื่อ ตัดมาที่โรงพยาบาล ในขณะที่นางเอกยืนมองอูจูด้วยสายตาที่อาวรณ์พระเอกก็เดินเข้ามาแตะที่ไหล่เธอ และถามด้วยสีหน้าที่อ่อนโยนว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ นางเอกบอกว่าเธอตั้งใจจะมาดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะจากไป และในจังหวะนั้นเอง เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ค่อยๆเดินมาหาพวกเขา พอทั้งคู่หันไปก็ต้องตกใจ เพราะคนคนนั้นคือประธานคิม ก็จบไปแล้วสำหรับ EP ที่ 9 และ EP ที่ 10 แล้วมาลุ้นกันต่อใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ